คุณไอรีนบ้างคุณไอรีนมีปัญหาไมเกรน แล้วก็ไซนัส
ไมเกรนค่ะใช่ไซนัสด้วย
เป็นไมเกรนทราบสาเหตุไหมฮะ
ทราบไหมเพราะว่าหนูพักผ่อนไม่เพียงพอมากกว่าทำงานหนักกลางคืนไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วย
ถึงเวลานอนไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
อ่าฮะแล้วก็อาการไมเกรนรุนแรงแค่ไหนคะ
รุนแรงมากขนาดแบบว่าปวดจี๊ดเลยค่ะตรงเบ้าตานี่ไม่อยากจะลืมตาเลย
เป็นสองข้างหรือ
สองข้างเลยค่ะ
เป็นสองข้างแล้วมันปวดไปถึงไหนฮะ
ปวดขึ้นมาถึงตรงนี้เลยขมับนี่เลย
ถึงขมับเลย
ใช่
อาจารย์ครับไมเกรนนี่เกิดจากสาเหตุอะไรฮะ ทุกคนบอกเครียดเป็นเพราะเครียดนอนไม่พอ
ค่ะก็เกิดจากอันนี้จริงๆ
อ๋อ
ค่ะก็ถ้าเครียดมากๆก็จะปวดหัวขึ้นต้น
ครับ
ปวดนานๆเข้ามันก็จะ กลายเป็นไมเกรนเป็นอยู่มาเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันนะฮะ
อืมอืมอืม
หรือพักผ่อนไม่เพียงพอ
ครับ
หรือทานอาหารบางอย่าง ที่มันไม่ถูกต้อง
อืม
นะฮะมันก็อาจจะทำให้เกิดไมเกรนกำเริบขึ้นมาค่ะ
เหมือนแสลง เหมือนเป็นของแสลงของตัวเองซึ่งไมเกรนเนี่ยหลายคนจะ
ค่ะ
คลับคล้ายคลับคลากับอาการปวดหัว แต่ไมเกรนเนี่ยคือยาทานยาแก้ปวดจะไม่หายใช่ไหมฮะ
หายค่ะ คือไมเกรนเนี่ยเริ่มต้นเขาก็ให้กินพารานะคะ
อืม
บางคนก็ถ้าเป็นไม่เยอะก็พาราหาย
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากินพาราไม่หายก็ ขยับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเป็นแก้ปวดแก้อักเสบ
อืม
นะฮะถ้าแก้ปวดแก้อักเสบยังไม่หายก็ทานยาเฉพาะไมเกรนเลย
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวก ergot alkaloid นะฮะที่จะไปทำให้หลอดเลือดตีบตัว
อืม อ่าฮะ
ถ้าอันนี้ยังไม่หายก็ต้องไปกินยาที่ราคาแพงมากๆเม็ดประมาณ160 บาท
โอ้
นะ
ของไอรีนถึงขั้นไหนฮะ
ของหนูพอแบบว่าปวดหัวมากเงี้ยก็คือจะซื้อยามาทานเองมันจะหายหายอยู่แต่พอยาหมดฤทธิ์ก็เป็นเหมือนเดิม
อ่า ก็ปวดอีกเหมือนเดิม
ปวดเหมือนเดิมอะ
ไม่เครียดไม่กังวลปวดไหม
ไม่เครียดไม่กังวลปวดไหม ไม่ค่ะส่วนมากหนูจะเครียดมากกว่าแล้วก็ไม่ได้พักผ่อน
ทำไมอะรับผิดชอบอะไรหนักหรือว่า
มีอะไร
งาน
งานหนูแล้วก็เรียนด้วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหลายๆเรื่องเข้ามารวมกัน
ใช่ ค่ะ
นะฮะแล้วอาการไซนัสรุนแรงแค่ไหนฮะ
ไซนัสรุนแรงขนาดไม่ได้กลิ่นอะไรเลยมีหนองข้างในค่ะเจ็บข้างในเป็นตุ่มด้านในเลย
อืม อืม
มีน้ำมูกได้กลิ่นเหม็นๆนะคะ
ปวดไหมฮะ
ปวดใช่ถ้าเอามือกดนี่ปวดมากเลย
ปวดบวมเลย
บวมเลยค่ะ
อ๋อไปหาคุณหมอไหมครับหรือทานยากินเองซื้อยากินเอง
หนู ทานซื้อยากินเองไม่ได้ไปหาเลย
โอ้โห ทำไมฮะมันทำไมไม่ไปหาหมอ
ไม่ถึงขนาดว่าหนักจริงๆทนไม่ไหวจริงๆหนูไม่ไปจะเป็นประมาณนี้
คือถ้าไม่หนักจริงๆไม่ไป
ใช่ใช่ค่ะ
เรารู้ไหมว่าทานยาเองเนี่ยมันเสียค่าใช้จ่ายเองนะแต่ถ้าไปหาหมอเรายังใช้สวัสดิการสังคมได้
ใช่ ค่ะ
ทำไมไม่ใช้อะฮะ
ก็หนูว่าหนูทำงานนะทำงานมากเลยแล้วก็ไม่ได้สนใจตัวเองมากกว่าส่วนมากจะซื้อยามากินเอง
โอ้ยไม่รักตัวเองใช่ไหม
พอมาช่วงหลังแม่แนะนำให้กินก็เลยลองทานดู
อืม ตอนแรกที่รับประทานเนี่ยต้องการจะหายจากอะไร
ก็ทั้งสองอย่างอะค่ะ
ทั้งสองอย่าง
เพราะว่าบ่นกับแม่ว่าหายใจไม่ค่อยออกเป็นภูมิแพ้ปวดหัวเขาก็เลยแนะนำให้กินลองทานดู
อืม คุณแม่บอกให้ทานสีอะไรครับ
เป็นการ์ซีเนียสีเขียวอะค่ะ
สีเขียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับอาจารย์ครับ
กี่เม็ดต่อวัน
ก็เริ่มแรก2 เม็ดค่ะพออาการดีขึ้นก็ตอนนี้เหลือเช้าเย็นวันละเม็ดค่ะ
เช้าเย็น
ตอนแรก2 2
2 เม็ดเช้าเย็นเหมือนกันค่ะ
โอเค 4โอเคถ้าทีแรก ครั้งละ1เม็ดก็คงจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่คงไม่ค่อยหายเพราะว่านี่เป็นอาการอักเสบค่อนข้างจะรุนแรงเนาะแล้วก็ข้างในนี่คงจะมีติดเชื้อแน่นอนเพราะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องมีโดสที่สูงพอที่ไปจัดการกับเชื้อ
ครับ อืม ที่มัน
แบคทีเรียที่อยู่ตรงใน
อืม
ในขณะที่มันจะลดอาการอักเสบนะครับ ผลิตภัณฑ์สูตรสีเขียวของเราการทดสอบของเราที่คณะเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ก็กิน4แคปซูลต่อวัน
ครับ
นะฮะเป็นเวลา15วันก็จะมีการเพิ่มขึ้นของ TH2
ครับ
นะประมาณเท่าตัว
อืม
การเพิ่มขึ้นของเซลล์เม็ดเลือดขาว TH2 ก็คือเพิ่มความสามารถในการจัดการ ของเชื้อราแบคทีเรียไวรัสของเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น
ไวรัส อ่าฮะอ่าฮะ
ขณะเดียวกันมันก็จะไปเพิ่ม TH17
ครับ
ขึ้นมาอีก5เท่า
อืม
นะฮะ4แคปซูลนั่นนะเพราะฉะนั้นเวลาผ่านไป15วันความสามารถในการจัดการกับเชื้อ
ครับ อืม
แบคทีเรียหรือเชื้ออะไรก็แล้วแต่ที่หลงเหลือ
ครับ
จากการจัดการของ TH1 ไม่หมดก็จะกวาดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นใน15วันเนี่ยถ้า4แคปซูลต่อวัน6แคปซูลต่อวันเนี่ยไม่พลาด
จริงไหมฮะ
ครับ
จริงค่ะ
ของไอรีนทานกี่วันฮะ
ของหนูก็ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
เริ่มรู้สึกดีขึ้นคือไม่เป็นน้ำมูกไม่มีแผลในจมูกไม่
ครับ
ไม่มีน้ำมูกไม่ปวด
ใช่ค่ะไม่ปวด
แล้วไมเกรน
ไมเกรนก็หายค่ะคือไม่เป็นเลย
เป็นเพราะไม่เครียดหรือเปล่า
หนูก็เครียดเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมทุกวัน
ก็เหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิมทุกวันคิดเหมือนเดิมทุกวันเลย
เออเออแล้วทุกวันนี้ยังเครียดเหมือนเดิมไหม
ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
ครับ
ไม่กังวล
ไม่มีอะไรต้องคิดไม่อะไรมากมายค่ะ
ครับ
อ่าฮะ
คือในขณะเดียวกันเนี่ยที่ในแคปซูล4แคปซูลตรงเนี้ยตอนนี้เหลือกว่า2แคปซูลต่อวันใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไอ้4แคปซูลตรงนั้นอ่ะใน15วันมันก็จะไปเพิ่ม Treg
อืม
ขึ้นมาด้วย มัน Treg ก็จะเป็นตัวควบคุม อาการที่มันจะ
อย่างอื่น
อย่างอื่นไปด้วยเพราะฉะนั้นในแคปซูลตัวเนี้ย
ครับอืม
หมายมันเหมือนกับผมขอใช้คำว่าออเคสตรา
ครับ
มันเหมือนเป็นออเคสตราแล้วก็เร่งดนตรีทั้งวง
เป็น conductor
เป็นเร่งดนตรีทั้งวงนะครับเพราะฉะนั้นอาการทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันเนี่ยมันออกไปสู่ลักษณะที่ภูมิคุ้มกันมากขึ้นในแง่ที่ดี
อ่า อืม อืม
ในแง่ที่มีภูมิต้านทานอยู่ตลอดเวลา
เพราะถ้าไม่อย่างนั้นอย่างอาการของไอรีนเองจะต้องทานยาก็คือทั้งยาแก้ปวดไมเกรน
ครับ ครับ ครับ
ยาไซนัส
ครับ
สองอย่าง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่นี่ก็คือลดยาเหล่านั้นทิ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ TH2 ซึ่ง่สูงไปก็ลดลงมาแล้ว
ใช
อืมอืมทุกวันนี้สมบูรณ์แข็งแรงปกติดี
นะครับ
ปกติค่ะ
นอนหลับได้ยัง
นอนหลับได้สบายมากถึงหัวถึงหมอนก็คือหลับเลย
ได้สบายมาก เออเห็นอาจารย์บอกว่ามันมีส่วนทำให้การพักผ่อนดีขึ้นด้วย
นอนหลับสบายนะต้องให้ท่องให้อาคยานให้ฟัง
<laughs> ต้องช่วยกันท่องนะไหนข้างล่างท่องได้ไหมฮะ
เอา ลองผมจะลองทดสอบว่าคนมาฟังผมนี่ฟังแล้วจำได้ไหม
จำได้ไหมฮะ
กินแล้วผิวสวย หน้าใส จิตใจ สบายกินง่ายถ่ายคล่องสมองว่องไว
เออ
หลับได้สนิท
สนิท
ชีวิตยืนนาน
ยืนนาน
งานเงินเดินดีเพราะ
เงิน
มี PV ให้ต่างจำได้ตรงนี้เพราะมี PV ให้ต่างหาก
<laughs> เอาล่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำให้ทั้งสองคนมีชีวิตที่มีคุณภาพมากขึ้นด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ